สวัสดีครับ วันนี้เราขอเสนอ เรื่องราวของผู้หญิงเตะบอล มาแล้วครับน้องนางรีบมาสนามบอล เลี้ยงบอลไปด้วยเดาะไปด้วย แล้วก็มาถึงจนได้ครับ ที่หน้าคลังสินค้า น้องนางมาถึงก็เช็คเฟซเช็คไลน์เล็กน้อยครับแหม แต่จริงๆนางถ้าจะดูเวลานะครับผมดูนาฬิกา เอาละครับถึงเวลาต้องเข้าไปแล้วครับ มาวันนี้จะยังไงต้องไปดู ดูแล้วถ้าทางนางจะกดดันเล็กน้อย มาเข้าไป คลังสินค้าบททดสอบเข้าทีม J10 น้องนางของเราก็จะมาเข้าทีมนี้ครับแหมมา เขาเรียกว่าทดสอบฝีเท้า แล้วผู้ชายคนนี้เสื้อน้ำเงินก็ชื่อว่าเจซินโยครับเป็นหัวหน้าทีม J10 ตอนนี้ก็กำลังดู การทดสอบกันอยู่ครับแหมมีการส่งแล้วก็โอ้โหวันเล่สวยครับแหมตุกตะข่ายหาย เอาจริงดิ เอาหมวยซิดงงเล็กน้อย เอาส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีม นายแล้วลูกบอลล่ะเขาเรียกว่าการป้องกันเพื่อนนายก็ทำบางทีนายแค่โกรธเพราะว่าฉันเตะลอดขานายใช่ไหมล่ะอีกแล้วสิเพื่อนยากนายพูดอย่างกับเตะลอดขาแล้วเข้าประตูน่ะจริงจังน่ะทุกทีทุกทีเจอกันต่อหน้าเลยไหมทีมเดียวกันเรามาเพื่อเล่นนะก็ได้โอเค ก็ได้สาวน้อยเธอหลงทางมาเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ J10 เลวี่ เธอมาสาย เข้ามา สรุปนางชื่อเลวี่นะครับแต่เราตั้งชื่อว่านัทลีนเนี่ย เรียกเธอว่านัทลีนแล้วกันนะครับผม มาครับเราก็เข้าสู่การคัดตัวครับ เราอยู่ทีม J10 นะครับผม แต่ว่าเป็น J10B นะครับ ชื่อว่าน้องเนทลีน เราก็ มาครับ ตอนนี้คัดตัวก็ต้องเล่นให้เต็มที่ อย่างเงี้ยยังไงก็ขอยิงก่อน <laughs> โอ้โหเบาไป ต่อครับ นี่เจอทีมฝั่งตรงข้าม ต้องระวังการ บุกแบบสวนกลับนะครับ เจ้าถิ่น J10 ก็ เล่นออกแนว ครองบอลต่อเนื่อง เราก็ต้องขโมยบอลมาครับมาแล้วครับตานากะ ได้บอลส่งมาให้ไหนมายิงโอ้โห จบครับ พีทยิงได้พีท ปีเตอร์ กดอย่างนี้ก็ ไม่เหลือ มาต่อครับแม่ยิงได้อุ้ย น้องเนทาลีนล้ม มาต่อครับ ลูกที่1มาลูกที่2ต้องตามนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมาแล้วโอ้โห กดอย่างนี้ ประตูก็เหนียวอยู่ มาต่อเล่นเตะมุมครับเตะมุมสั้นโอ้โหไม่ได้มาเนทาลีนขอยิงบ้าง ติดผู้รักษาประตู บอลมาที่บิ๊กทรีครับทางขวาบิ๊กทรี เฮ้ย ตอนนี้มันเริ่มเล่นตามช่องแล้วครับ ทีม J10 แหมเจาะไม่ได้นะครับผมทีม J10 ครับ มีออกมา J10 แหมยังเจาะเราไม่ได้ครับ นี่มา ทางนี้ทางนี้นี่ มัวแต่คลองบอลไม่สวยขอยิงหน่อยโอ้โห ลูกที่3ยังไม่มานะครับผม ตอนแรกเสมออยู่ 1-1 เรายิงนำมาแล้ว 2-1 ตอนนี้ เอา แบบนี้ แบบนี้ อีกที อีกทีโอ้โห อุตส่าห์ยิงซ้ำ3รอบยังไม่เข้าเลย เกมนี้ก็ถือว่ายิงยากอยู่นะครับผม นี่เราเอาน้องนาตาลิน โอ้ยเอาน้องนาตาลินไป ตามประกบยังแย่งไม่ได้ครับตอนนี้ต้องให้เพื่อนช่วย ทีม J10 เซตที่ด้านหลังครับ ส่วนเรา J10B ก็ตั้งรับและสวนกลับอย่างเห็นได้ชัดมา อ้าว แหมมีผู้รักษาประตูมีโชว์เก่า เอาละครับน้องนาตาลีนเราได้บอลแล้วครับ ยิงโอ้โห อย่างงี้ไม่เหลือ ไม่มีโชว์สเต็ป น่ารักน่ารักเล็กน้อย มาไปต่อครับตอนนี้ 3-1 ไปแล้วครับทีม J10 เอาเราอยู่ทีม J10 ใช่ไหม ไม่ได้อยู่ J10B นะครับผม ยิงอย่างงดงามเมื่อกี้กดเต็มข้อหลังเท้า ไปต่อโอ้ย ไซโตะมาส่งได้ครับมาตอนนี้ โอ้ยจะไปเองก็ไม่ได้ครับทานากะ ตอนนี้บอลอยู่ที่บิ๊กทรีครับ ส่งให้เพื่อน มาทางขวาแล้วแล้วก็หมดเวลาแล้วครับ เกมจบที่เราครับ J10 ชนะไป 3-1 ครับชนะ J10B หลังจากทดสอบฝีเท้าเสร็จแล้วเจซินโยก็เรียกคุยครับ
All right, bring it in.
อ้าวเข้ามาหน่อย
Good session.
เป็นกลุ่มที่ดีนะ
Still a lot of work to be done.
แต่ก็ยัง มีงานให้ทำอีกเยอะเลย
6 months.
6 เดือน เราต้องพิสูจน์ว่า
That's all we got to prove we deserve a spot in the World Championships.
เราสมควรได้ แข่งในศึกชิงแชมป์โลก
Come on, Jay.
แมวหน้าเจ ใครดีกว่าพวกเราล่ะ
Who's better than us?
PSG?
ปารีสแซงต์แชร์แมงเหรอ มีขำ
And you all sound like every street team I have ever played with.
พวกนายทั้งหมด ดูเหมือนทีมสตรีททุกทีมที่ฉันได้เคยเล่นมา
You need to earn a rep in this game.
นาย ต้องการตัว ช่วยในเกมนี้
You all talk big,
พวกนายมัว แต่คุยโม้กัน
but we are still waiting on that invite to Buenos Aires.
แต่เรา ยังคงต้องรอ คำเชิญที่บูโนสไอเรส
It's in the post, mate.
โจมันอยู่ในโพสต์เพื่อน ถูกต้องพี่ชาย ดูเหมือนลูกทีมจะพยองแดดกันนะครับผม
Okay.
Where are you going?
แล้วนายจะไปไหน
Oh, I was just going to show the new kid, but
ฉันแค่จะโชว์ให้เด็ก ใหม่ดู
I think you should all see this.
แต่ฉันคิดว่าพวกนายทั้งหมดควรดู นี่
Right now.
ตอนนี้ เจซินโยก็พาลูกทีมไปดูคลิปวิดีโอของการแข่งขันฟุตบอลครับ เราน่าจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญด้วย เฮ้
Hey, they're pretty good.
พวกเขาค่อนข้างดีเลย ใช่แล้ว ตอนนี้น่ะ
Now that is the level we need to be at.
ระดับพวกเราต้องการเป็นแบบ นั้น
I could run rings round any of those old-timers.
ฉันอยากจะทำให้ดีกว่าพวกเขา
Not wearing those things, mate.
แต่ก่อนอื่นน่ะไม่ใส่รองเท้ากลางๆก่อนไหม เพื่อน
Retro's cool, like, but
แบบย้อน ยุคนั้นเท่ชอบนะแต่นายจะ
you're gonna get hurt wearing that. These are perfectly molded to my feet.
ต้องเจ็บเมื่อใส่มัน รองเท้าคู่นี้มัน ทำให้เท้าของฉันสมบูรณ์แบบเพื่อนรองเท้าขาดอย่างสมบูรณ์แบบนะสิแหมมี
Dude, those are perfectly broke.
แซวนะครับ
Most of you think more about style over function.
พวกนายส่วนใหญ่คิดถึง สไตล์ มากกว่าฟังก์ชัน
I can pan any of you in these.
ฉันสามารถเตะลอดขาของทุกคนได้เลยนะ
Look, Peter. Pete!
เฮ้ปีเตอร์
You got mad skill and that's why you're here, but
เรียกฉันว่าพีท นายมี ความบ้าและ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนายมาที่นี่
this ain't one-on-one.
แต่นี่ก็ไม่ใช่การแข่งแบบตัวต่อตัวนะ นายรู้ตำนานนี้
You know, these legends,
พวกเขาพิสูจน์ได้
they've been proven they're the best for years because they play as a team.
เห็นแล้วว่าพวก เขาเก่งที่สุดใน รอบหลายปี เพราะพวกเขาเล่นเป็นทีม ข้างนอกนั่น
Out there,
เทคนิคและ
tricks and skills don't mean nothing if you can't use them to win a game.
ทักษะไม่ได้ หมายความว่า นายจะไม่สามารถใช้กับพวก เขาเพื่อชนะเกม
And you want to build a rep in this game,
นาย ต้องการการฝึกซ้อมในเกมนี้
you got to win.
นายมีชัยชนะ มันเป็นพื้นฐาน
It is that simple. Now, this local tourney we got coming up,
ตอนนี้ทัวร์นา เมนต์ในพื้นที่ที่เราได้มานั้น
perfect place to start.
เป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ
Got it?
จะเอาด้วยกันไหม
Go.
ไป สู้ด้วยกันมา แล้วตอนนี้เจซินโยก็จะหาลูกทีมเข้าทีมแล้วนะครับผม
All right.
เอาแหละ
Listen up.
ฟังพวก มาดูครับว่าเจซินโยจะเลือกใคร
Bobby.
บ๊อบบี้ นี่
Big T. Of course.
บิ๊กที อยู่แล้ว เรามาคนที่3ครับ
Peter.
ปีเตอร์ครับเป็นคนที่3
Sid.
เซต
Between the sticks.
เป็นผู้รักษาประตู และ
And we got one last spot.
คนสุดท้ายที่เราจะเลือก
All right, this was a
นี่เป็นการเลือกที่ยาก
tough
ใช่ไหม
choice. All right, but
แต่
the final squad member of the tourney
สมาชิกคน สุดท้ายที่จะได้เข้าไปแข่งคือ
is Revy.
เลวี่
You made it.
เธอทำได้
Congratulations.
ยินดีด้วย
Now the rest of you, keep working hard.
ตอนนี้ พวกนายที่เหลือเดินหน้า
You will get your chances.
ทำงานหนักต่อไป แล้วนายจะได้รับโอกาส
Cool?
เจ๋งไหมล่ะ
Is this
นี่คือ อนาคตแชมป์
what the future world champions look like?
โลกดูเหมือนไหม สนใจจะออกความคิดเห็นไหม แน่นอน อยู่หลังกล้องและเราได้มีโอกาสไปถึงบูโนสไอเรส ไม่พอใจเหรอเนี่ย ฉันแค่คิดว่านายเจ ฉันขอโทษ แต่ซิดน่ะ เธอมีพรสวรรค์ใช่ แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วการแข่งขันในระดับสูงเธอมีไหม เพื่อนแมลงก็สามารถทำให้นายล้มได้นะแหม่ดูเหมือนจะมีเรื่อง พูดถึงจุดอ่อนงั้นเหรอ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ นายคงต้องเช็คตัวเองแล้วเพื่อน นายต้องการร่วมแก๊งทั้งหมดนั่นแหละ มันไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงได้ แล้วทำไมนายไม่พูดว่าความจริงนายหมายถึงอะไรล่ะ ซิดน่ะ เธอเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของเรา หลายสมัย ปีเตอร์ไม่พอใจครับเรื่องซิด
Or maybe she's just your friend.
หรือบางทีเธอเป็นแค่เพื่อนของนาย ปีเตอร์พูดแนวเหมือนแบบเล่นเส้นนะครับ รักกันไว้
Proper loves himself, that one.
พวก เออ พ่อคนดี
No.
ไม่เล่น แล้วเธอเป็นไงบ้างเลวี่ มีอะไรพูดไหม
Let's go get this.
ไปกันเถอะ
Thank you.
ขอบใจนะ
Boom.
บูม แล้วก็มีไฮไฟเล็กน้อยครับ แล้วขอขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ part 2ครับ